ให้ถือไว้มือนึงมือนึงให้แย่ เอามือจุ่มน้ำกรดนะ
กล้าวางไว้นะโยมนะ จะไม่ใจไปเบียด
ให้มือจุ่มน้ำกรด
อะไรโยม
เจ็บภาพจากมือเดี๋ยวเกิดน็อกมาเหลือแต่กระดูก ให้ถือไว้ตรงนู้นถือไว้ ให้ถือไว้อธิษฐานวานโมทำจบอธิษฐานแล้วนะ ให้วันนี้เพื่อให้รู้ว่ามีพุทธคุณหรือเปล่าเพื่อจะป้องกันว่าให้น้ำกรดเข้ามาทำลายเราได้หรือเปล่า แย่ อย่าสั่นนะเดี๋ยวคว่ำแล้วลมหมดเลยนะ
เอออย่าสั่นนี่ ลงไปเลย
แย่ลงไป แย่ เป็นไรไหม ไม่เป็นนะ
ขึ้นเลยที่เราเช็ด
เช็ด เอาน้ำมา ยกน้ำมา ยกน้ำมาพ่อยกน้ำมาเดี๋ยวน้ำมา เดี๋ยว เอาน้ำมนต์ใส่สักหน่อยนะจะได้ ล้างอาถรรพ์ได้ ใส่เอา พอ